สวัสดีค่ะ เมื่อวานนะคะ ใครที่ได้ดูละครช่อง 3 บ้างนะคะ เรื่องกงกรรม ปกตินะคะแม่ค้าก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบดูละคร แต่ว่าละครเรื่องนี้เรื่องกงกรรมเนี่ยพอดีดูแล้วมันก็ติดแล้วมันสนุกดีอะค่ะ แต่ก็ดูไม่จบนะเมื่อคืนเนี้ยก็คือในละครเนี่ยเดี๋ยวเอามาเมาส์ซะหน่อย ในละครเนี่ยมันจะมีตัวละครใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือว่าตัวประกอบที่อยู่ในเรื่องอะค่ะก็คือ เขามีอดีตที่มันเลวร้ายที่มันแย่ค่ะแต่ว่าการที่มีอดีตที่เลวร้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะบางคนอาจจะโชคดีมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาอาจจะมีอดีตที่ไม่ดีหรือว่าอดีตที่เลวร้ายบางคนอ่ะไม่สามารถลืมอดีตได้แล้วก็ยังมีอีก คนอื่นๆมาตอกมาย้ำนะคะดังนั้นเมื่อดูละครแล้วเราก็มานึกถึงความจริงว่าคนเรานะคะอย่าไปยึดติดกับอดีตให้มันมากแล้วก็ถ้าบังเอิญเราอาจจะไปอยู่ในช่วงที่เป็นอดีตที่เลวร้ายเนี่ยเราอยากให้คิดว่าอดีตมันก็คืออดีตวันหนึ่งนะเราต้องดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้านะคะดังนั้นเมื่อดูละครก็ต้องมาย้อนดูถึงความเป็นจริงนะคะให้กำลังใจตัวเองแล้วก็กับทุกๆคนที่อาจจะเคยผ่านอดีตที่เลวร้ายมาเนาะอันนี้คือละครมาเมาส์เฉยๆนะคะมันมาให้แง่คิดกันว่าจริงๆแล้วอดีตเลวร้ายเนี่ยหรือว่าเรื่องที่มันเลวร้ายผ่านมาเนี่ยมันผ่านไปแล้วมันจบลงไปแล้ววันนี้ต่างหากล่ะคะที่คุณจะต้องตั้งต้นมีชีวิตใหม่ที่มันดีขึ้นถูกไหมคะโอเควันนี้นะคะแม่ค้าเอากระโปรงผ้าฝ้ายหมักโคลนมาแนะนำค่ะซึ่งเมื่อวานเราแนะนำผ้าถุงกันไปแล้วนะคะหลายๆคนก็เลือกซื้อเลือกไซส์เลือกอะไรกันไปนะคะวันนี้มีกระโปรงมาแนะนำนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนอย่างที่แม่ค้าเคยแนะนำไปแล้วเนี่ยก็คือ มันเป็นผ้าที่มีความพริ้วทิ้งตัวและมีความนุ่มมากนะคะเห็นไหมคะมันมีความพริ้วทิ้งตัวมากๆเลยนี่ให้ดูนะคะ ลายก็สวยนะคะเป็นลายมัดหมี่ลายแต่ละลายนี่สวยบ่งบอกถึงความเป็นไทยเวลาที่คุณอยากจะนุ่งผ้าไทยอยากจะใส่ผ้าไทยก็ต้องแนะนำให้เป็นผ้ารุ่นนี้เลยค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนซึ่งเป็นผ้าทอมือของ เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มแม่บ้านของเราเนี่ยนะคะนี่เห็นไหมคะให้ดูตัวอย่างนะคะและทีนี้เรามาดูคุณสมบัติกันว่ากระโปรงผ้าฝ้ายหมักโคลนเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงนะคะเหมือนอย่างที่หุ่นนะคะกระโปรงเนี่ย ดูจากด้านขอบเอวก่อนนะคะขอบเอวเนี่ยเราจะต่อด้วยผ้า ขิดนะคะแล้วทีนี้ ซึ่งผ้าขิดเนี่ยมันก็มีหลายแบบอย่างเช่นแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในผ้าขิดเห็นไหมคะก็มีหลายสีหลายแบบอันนี้ก็เป็นหนึ่งในผ้าขิดที่เราเอามาให้ดูนะคะเราก็จะต่อขอบแบบนี้นะคะแล้วก็บริเวณสะโพกเนี่ย ก็จะ ถือว่าจะว่าฟรีเลยก็ได้นะคะเป็นสะโพกบนนะคะแล้วก็มีจีบทวิตแล้วก็จีบรอบนะคะเดี๋ยวเอาตัวอย่างจีบรอบให้ดู เรามี2จีบนะคะก็คือมีทั้งแบบจีบทวิตแล้วก็จีบรอบนะคะเห็นไหมคะแบบนี้คือจีบรอบสวยทั้ง2แบบค่ะแล้วข้างในนะคะเราจะไม่อัดผ้ากาวนะคะคุณเพราะว่าการอัดผ้ากาวเนี่ยมันจะทำให้ไม่พริ้วไม่ทิ้งตัวนะคะมันจะไม่เข้ากับกระโปรงแบบนี้กระโปรงแบบนี้ต้องอาศัยความพริ้วทิ้งตัวเนาะ จะไม่มีผ้ากาวอัดข้างในนะคะแล้วก็ความยาวของกระโปรงเนี่ยจะอยู่ที่36 นิ้วนะคะความยาวอยู่ที่36ซึ่งขนาดเอวเราก็มีตั้งแต่เอว28 30 32แล้วก็34นะคะซึ่งมีไม่ครบทุกสีทุกลายหรอกนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าทอมันไม่ได้มี เยอะไม่ได้มีมากมันเป็นผ้าทอมือค่ะ อย่างมันจะมีอย่างเช่นอย่างตัวที่แม่ค้าใส่เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะมีทั้ง เอว30 32 34นะคะอันนี้นะคะนี่ให้ดูตัวอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็อาจจะมีหลายเบอร์ แม่ค้าก็จะติดไว้ ในรูปภาพสไลด์ให้ดูเหมือนเดิมนะคะแล้วก็นี่ลายนะคะอันนี้ให้ดูตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบทวิตนะคะ ให้ดูตัวอย่างนะคะ ลืมไปแนะนำก่อนว่าซิปนะคะอยู่ด้านข้างนะคะซิปด้านข้างใส่ง่ายๆเลยนะคะ จะใส่ข้างหน้าข้างหลังก็ได้ลายเดียวกันนะคะมีซิปอยู่ด้านข้างนะคะความยาวก็36อย่างที่แนะนำนะคะนี่ก็เป็นลายตัวนี้ก็จะเป็นเอว34นะคะมีหลายไซส์ตัวนี้สีสวยส่วนใหญ่วันนี้เราก็จะเอาสีเข้มๆมาเพราะว่าใส่กับเสื้อได้หลายสีอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีอะไรเราก็ใส่ได้นะคะตัวนี้ก็ออกเป็นสีเทานะคะ นี่ให้ดูตัวอย่างเนาะให้ดูตัวอย่างไปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นเชิงสีแดงสวยดีเหมือนกันนะคะถ้าคุณต้องการจะดูเพิ่มก็ดูในภาพสไลด์ที่เราจะทำภาพต่อไปนี้นะคะให้ดูซึ่งถ้ายังดูไม่ทันนะคะถ้าอยู่ใน Facebook เนี่ยก็อาจจะมีภาพให้ดูอยู่แล้วนะคะในเพจก็มีภาพให้ดูอยู่แล้วแล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันก็ทักแม่ค้ามานะคะที่ช่องทางด้านล่างนี้โอเคว่าลืมบอกราคาเลยมัวแต่เมาส์ราคานะคะ 1,190 นะคะ 1,190 ส่งให้ฟรีแบบEMS ก็ได้ Kerry ก็ได้ถ้าต้องการจะเก็บเงินปลายทางก็เหมือนเดิมค่ะบวก50 บาทรอรับสินค้าแล้วค่อยชำระเงินที่บ้านได้นะคะ โอเคนะคะอย่าลืมดูภาพสไลด์ต่อแล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันก็ทักแม่ค้ามาได้นะคะที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าอดีตคืออดีตนะคะให้มันผ่านพ้นไปเริ่มต้นใหม่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะคะวันนี้ bye bye ไปแล้วจ้า อย่าลืมดูภาพสไลด์นะคะ